สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ร้านเชียงใหม่ของเรานะคะ ลูกค้าเข้าไวกลับไวนะคะ แล้วก็เลยปิดเลยนะคะ แล้วก็จะไปหาดื่มร้านอื่นต่อเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไปร้านไหน ตามเรามาเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเดินมา จากร้านเชียงใหม่เราก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็ข้างหน้าก็เป็นร้านไม่ใช่ร้านนะคะ เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เดินมาอีกหน่อยเนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านอิซากายะนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราจะมาดื่มร้านนี้นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ มีชื่อร้านว่าอ่าชิมาจังนะคะ ร้านชิมาจังนะคะ ทุกคน เราพาทุกคนเดินเข้าไปด้านในเลยนะคะ ว่าร้านนี้เขาจะมีอาหารไฮไลท์อะไรให้เราดื่มนะคะ ทุกคน เออ ไม่ใช่ <laughs> คนถ่ายก็เริ่มเมาแล้วนะทุกคน คือจะมีอาหารอะไรมั่งนะคะ ที่ให้อ่าให้เราได้อ่าได้ได้ได้ทานแบบอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนกับแกล้มนะคะ ทุกคน โอเคนะคะ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะ อ่า สวยหรูเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มาม่านะคะเออนี่นะคะ นะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารนะคะ ทุกคนสั่งกับแก้มนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรมั่งนะคะ เราจะสั่งให้ทุกคนดูเนาะที่อื่นนะคะ
ที่นี่จะไม่เหมือน
ทุกคนเขาจะเขียนลงในกระดานเลยนะคะ ว่าวันนี้มีอ่ากับแก้มอะไรมั่งอะไรนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้มาม่าแนะนำนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ไอ้กับแก้มของเราก็มาหนึ่งอย่างนะคะ ที่ร้านอิซากายะตรงนี้นะคะ ทุกคน
สวัสดีคร
วันนี้เมาอีกแลั้ววันนี้เรานั่งหน้าเคาน์เตอร์นะทุกคน
บ สวัสดีครับ
นี่อืม
จนเกน
จนแก้ว <laughs> อันนี้เป็นกึ๋นไก่กึ๋นไก่ทอดคาราไงนะ
あの、ほら、コリコリ。
อืม อืมอืมกึ๋นไก่กึ๋นไก่ทอด
ママよくやる。も
เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูนะคะทุกคน
ママよくやるやつや。
ค่ะทุกคนเรามาเอ่อชิมกึ๋นไก่ทอด ร้านอิซากายะร้านนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เมามาจากร้านตัวเองแล้วนะคะ ทุกคนก็นะคะ อืม
お団子。
นี่อะไรเนี่ยอืมอร่อยน่ากินมากเลยทุกคนนี่อะไรเนี่ย
ね。
น้ำมันนั่นเลย
えー、海鮮団子。
อ๋อไคเซนอ่าไคเซนคือลูกชิ้นลูกชิ้นทะเลนะคะ ทุกคนลูกชิ้นเออเออเออลูกชิ้นทะเลทอดนะคะ
シーフードの団子。
ทุกคนอือหือน่ากินมากนะคะ ทุกคน เออนะคะ กับแกล้มอย่างดีเลยนะคะ นี่นี่กึ๋นไก่ทอดอืมเอออ่าทุกคน
うん。
อืม
うん。
ในอ่าอำเภออาคาโนชิของเรานะคะ ก็มีหลายร้านเลยนะคะ ทุกคนร้านดื่มร้านอิซากายะ
しまちゃん。
นะ อืมนี่ก็มีชื่อว่าร้านชิมาจังนะ
しまちゃん。
อ่า
テレビ。
เดี๋ยวเราชิมมันตรงนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนเนี่ย
うん。
อืมอร่อยทุกคน
うん。
อืมโอ้ยชิเดสืออืมเขาบอกว่าให้กินตอนร้อนๆอืม
美味しいね。いただきます。
อืมอ่ะก็เหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเราอะทุกคน
あ、あ、
เหมือนลูกชิ้นลูกชิ้นปลาบ้านเราแบบลูกชิ้นปลาชุบแป้งทอดอ่ะอืมอร่อยอืมถ้ามีซอสพริกอย่างเงี้ยนะแซ่บเลยล่ะอ่า
うん。
อืมอ่า
また。
อืม
うん。うん。
อืมอร่อยทุกคนอืมอืมโอ้ยสินะ
うん。
วันนี้ดื่มตั้งแต่ร้านตัวเองมาแล้วนะคะทุกคนลูกค้ากลับไวก็เลยแบบทางผ่านนะคะเราจะแวะเข้าบ้านนะก็มาแวะกินร้านอื่นต่อ <laughs> ลูกค้าไปไวกลับไวเออเนี่ยเหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเราลูกชิ้นปลาบ้านเราอะแล้วก็ชุบแป้งทอดอะทุกคนนะอร่อยเนาะลูกชิ้นปลาเลยอ่ะเนี่ยอืมタイの魚団子あるじゃん。
うん。うん。あ
同じ、あれ、唐揚げの。
あ、そうそう。
よく食べるよ。
その、そのフライ。
เออ เออเหมือนลูกชิ้นลูกชิ้นปลาบ้านเราเออซุปแป้งทอดอ่าอืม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 อร่อยอืม
うん。
โอ้นั่งตรงนี้เห็นผมหงอกอะทุกคน
うん。
เห็นผมหงอกมาก ยังไม่ได้โกะ นี่กึ๋นกึ๋นไก่ทอดนะคะ ทุกคน แต่ร้านเราก็มีนะคะ ที่ร้านเชียงใหม่ก็จะมีกึ๋นไก่ย่าง อ่าพริกไทยดำนะคะ ทุกคน ร้านเชียงใหม่นี่ก็แบบ ยังไงอ่ะไม่ได้เปิดแนว ร้านอาหารนะคะ ก็เป็นแนวอิซากายะ กับแก้มไทยอ่ะทุกคน วันนี้ลูกค้า มาเยอะพอสมควรแต่ไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอเลยนะทุกคนเพราะว่าทำกับข้าวคนเดียวเนาะอืม ก็เลยว่า เออ พอทำกับข้าวเสร็จเด็กๆก็รีบ ดื่มรีบกินก็กลับเลย
はい。おー。
อ๋อ อ่าอันนี้อะไรอ่ะ อืมอ่าอืม
うん、オッケー。
อ่า อันนี้ก็ต่ออันนี้เป็นหอยลายหอยลายนั่นน่ะเต้
あさり、あさり、
นั่นนี่อ่ะ
あさり。
นะอาหยีอาหยี
ああ、さ、に、うん、ラオジップ。
อ๋ออันนี้นะคะทุกคนไอ ไอหอยลายอบสาเกนะคะ ทุกคนเอาดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนนี่หอยลายอบสาเก อ๋อ นะคะ ใคร เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าใคร เปิดในในแนวกับแก้มอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเอาไปทำตามได้เลยนะเนี่ย ไอหอยลายอบเหล้าสาเกนะคะ ทุกคนอืมน่ากินมากนะคะ ทุกคนอ๋อ เป็นอย่างนี้เอง โอ้เนาะเดี๋ยวชิมให้ทุกคนดู เราไม่ใช้ตะเกียบนะคะเรา <laughs> อืม เอออร่อย ทำไมมันเหมือนมี เม็ดทรายอยู่ เออ อืม อร่อยทุกคน
ランテテ。
โอ้ล้ำเต๊ะจ๊ะอืม อืม นี่กับแก้มเลยนะคะ แต่ละร้านเนี่ยกับแก้มไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนที่ในอำเภอเนี้ย ร้านอื่นเขาก็จะมีพวกซาซิมิโน่นนั่นนี่นะ มีอาหารแบบ อ่าคด คิดขึ้นมาทำมั่งอะไรอย่างเงี้ย ที่ไปถ่ายดูคลิปก่อนๆนะคะ แต่ร้านนี้เขาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตามเมนูกับแก้มนะคะ ก็เหมือนอาหารไทยเรานั่นแหละอะกับแก้มเยอะแยะไปหมดน่ะนะคะ ทุกคนอ่าแต่ที่นี่ก็จะเน้นแบบจืดๆอะนะคะ ทุกคนแต่ก็อร่อยนะคะ
อืม
นะคะ
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก อืม อืมเออ อร่อย อ่า แต่ร้านเชียงใหม่เรามีนะคะ หอยลายอบน้ำปลา <laughs> ที่นี่
ลำเต็ด
เขามีหอยลายอบสาเกนะคะ ที่ร้านเชียงใหม่ เออร้านเชียงใหม่ไม่ใช่มีหอยลายอบอบน้ำปลา มีหอยแมลงภู่อบน้ำปลานะคะ ที่ร้านเชียงใหม่เรานะคะกับแก้มนะคะ อื
本当に大きいか。はい。
เชียงใหม่ว่าอ่าคุโรยเนาะ
うん。
คุโรยเนาะไข่เนาะอะไรมือนาไงเนาะเอ่อน้ำปลาอาหยีอ่ะ
ああ、そう。
อืมอืมที่ร้านเรามีแบบหอยหอยแมลงภู่อบน้ำปลานะคะ
これ、これ、
ทุกคนที่นี่เขาร้านญี่ปุ่นนะคะเขามีมัน
ラオジ、ラオじゅっぷんね。
เออเขามีอ่าหอยลายอบ อบไอสาเกอืมอร่อยอืมอืมอร่อยอร่อยอร่อยเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยว เราจะสั่งกับแกล้มอะไรนะคะ คอยติดตามชมนะคะ ทุกคนอ่ะอืม
みんな携帯でやると
อืม
すごいよ。昼間なんかみんなお客さんがみんなほら、カメラ撮ってさ、
อืม
スマホで撮るの
อืม
それみんな寄せるから。
อืม
寄せないとダメ、あれなの。
โอ้そうそうそう最ちょっとだけよ
やると。
そうそうそうอืมค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็คุยกับเจ้าของร้านไปก่อนนะคะแต่น้ำก็หลังปีใหม่อะทุกร้านก็ไม่ค่อยจะมีลูกค้าหรอกซึ่งมันเป็นหน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะอืมแล้วก็มาอุดหนุนกันหน่อยนะคะในอำเภออาคาโนชิของเราเนี่ยมีอะไรมั่งอย่างเงี้ยอืมโอ้ย今喋る何ババババやってる
なんだ。
今ビデオ撮るよもううんうん止めて
あ、そうか。なんだよ。
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เราทานหมดแล้วนะคะ ทุกคน หมดเกลี้ยงหมดเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ ตอนนี้เมาแล้วนะคะ ทุกคนลิ้นคงจะรัวนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ได้เวลาพอสมควรนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเนาะค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ อร่อยอิ่มนะคะ ทุกคนเมานะคะ ได้เวลาพอเหมาะพอควรนะคะ ทุกคนเออเราก็จะกลับบ้านนะคะ ทุกคนตอนนี้อากาศก็หนาวเย็นมากนะคะ ทุกคนนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราหน่อยนะคะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายอ่า